น้องมินกลับมาทำงานแล้วค่ะ เริ่มเลย ไม่ได้ไลฟ์ทำวิดีโอ สาวเราเตรียมพร้อมแล้วนะคะ
ดูดม้า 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 อีนี่ดูดม้าสองเม็ดละค่าละดูดม้า ดูดม้า ดูดม้า
อุ้ยอุ้ยโทษค่ะแม่
ไม่เห็นลูก
<laughs> ต้องตุย
ทำไม เดี๋ยวนะแป๊บนึงซื้อหวยอยู่
ซื้อหวยนั่น
แค่แอเรียตรงนี้ แล้วก็เอา แล้วก็เอา ไอเหลือง
เกินมาแม่
สวัสดีค่ะ Welcome to Colosseum Show Pattaya นะคะ
แต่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  เออ And hope to see you all again. Thank you and goodbye.
ฮัลโหล
ปอยเชี่ยมาก ได้ส้มแน่เลยเนี่ย บอดกูได้ส้มนะ เขานั่นเลยจัดให้เลยหนึ่ง หมายถึงให้ตกทุกวัน
เอามันหอนเนาะ
ที่บอกคือกัน มันจะไม่ตดมันจะ
ไม่มันมีเกรดนะเหมือนอยู่เซเว่นใช่ไหม
จริงเหรอ
ถุงละแปดบาทกับถุงละยี่ถุงละสิบแปดกับถุงละ แปดบาท
มี
เอาแล้ว
มันมีสองแบบใช่มันมีละลายเร็วกับละลายช้า
ใช่ แล้วอีกแบบหนึ่งว่า
เอา
น้ำแข็งสามารถ
ก็คนมีเงินกับคนไม่มีเงินซื้อกิน
ไม่แล้วมันบอกว่า น้ำแข็งสามารถซื้อได้ แล้วน้ำแข็งมัน
ได้แป๊บเดียวเราไปอยู่ที่บ้าน
เหลือรอบหนึ่ง เหลือรอบสุดท้ายอ่ะรอบสุดท้ายกูก็กลับเลยไม่เอ็นง่วงนอนมากกูตื่นมาไม่เคยง่วง ไม่ขนาดมึงจับดีๆง่วงนอนขนาด
เอา แต่ตังค์กูหมดแล้วค่ะ
อ่ะ นุ่นมา
เอามาเลย
เรามาเดิน บิ๊กบอส
ये भाई
ไปหมดแล้ว
ये
เอา
เอากี้หัวสวยตา ทำไมหรอ
คุยฝั่งนี้แสงสวย
มาน้องนิกกี้สวย
ๆมาดูลูกค้าของเรานะคะวันนี้
ทักทายเซฮาย
ไปหมดแล้วจ้า
อุ้ยทำไมตรงนี้สวย
จีวรไปหมดแล้วจ้า Thank you อุ้ยผิวนวลมาก เออ เออ
Thank you so much. Welcome tomorrow ค่ะ บ๊ายบา
นนนน
ย
ไปหมดแล้วลูกค้าหมดขึ้นบัสหมดแล้ว ไปจ้า
ไปเราไปถ่ายข้างในกันดีกว่า
ตอนนี้อะไรอะเสียวนาอะไรกันอะ
แม่ผู้ใหญ่บ้าน แม่ผู้ใหญ่บ้านคุยกับลูก ไม่ได้ดูอะไรเลย
อุ้ยอะไรอะถ่ายอีกแล้วอ่ะ
อยู่ตรงนู้นไหม
ถ่ายรูปไปก็หลายเกีย
เออมาเราไปถ่ายเดี๋ยวฉันอุ๊ยรอตรงนี้ก่อนฉันเดิน เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
กดที่หน้าจอแล้วก็เพิ่มแสงได้ แสงหน้าจอแล้ว
เออเออเออโอ้เลิศโอเค อุ้ยสวยมาก
ได้ค่ะ ต้องถ่าย